สวัสดีค่ะทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ 10 นาทีคดีดังกับวราสินีสิงห์สุวรรณที่ออกอากาศผ่านทาง YouTube Channel ในช่องของ RMUTP Live ผลิตรายการโดยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครค่ะ วันนี้เรากลับมาพบเจอกันนะคะในรูปแบบภาพและเสียงในทุกๆวันศุกร์เช่นเคย ซึ่งวันนี้นะคะคดีที่นำมาฝากทุกท่านนะคะเป็นเรื่องราวของอุบัติเหตุทางรถยนต์ค่ะ เมื่อไม่กี่วันมานี้ค่ะย้อนกลับไปในวันที่ 5 ธันวาคมปี 2566 นะคะ ถ้าใครได้ตามข่าวก็จะทราบว่าได้เกิดอุบัติเหตุรถทัวร์สายมรณะขึ้นนะคะ เป็นรถทัวร์โดยสารกรุงเทพนาทวี ซึ่งเป็นของบริษัทศรีสยามนะคะ ก็เกิดเหตุพุ่งชนกับต้นไม้นะคะ ซึ่งอุบัติเหตุครั้งนี้เนี่ยทำให้มีผู้เสียชีวิตล่าสุดที่ฝนได้ตามข่าวก็สูงถึง 14 คนแล้วนะคะ เรียกได้ว่าเหตุการณ์ดังกล่าวค่ะ มันสร้างความสลดใจแล้วก็มันตั้งคำถามกลับมาว่า เพราะเหตุอะไรทำไมมันถึงได้มีอุบัติเหตุทางรถทัวร์เนี่ยเกิดขึ้นอยู่บ่อยครั้ง ซึ่งวันนี้ค่ะฝนจะนำทุกท่านย้อนกลับไปในเหตุการณ์รถทัวร์มรณะเช่นเดียวกัน เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 5 สิงหาคม ปี 2559 จุดเกิดเหตุนั้นเป็นบริเวณถนนมิตรภาพฝั่งขาเข้าตัวเมือง อยู่ระหว่างกิโลเมตรที่ 103 กับ 104 ตำบลมิตรภาพ อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมา ในวันนั้นค่ะเป็นเวลาช่วงประมาณตีสองนะคะ จู่ๆได้เกิดเหตุรถทัวร์เนี่ยพุ่งข้ามเลนแล้วก็ไปชนประสานงากับรถบรรทุก 10 ล้อนะคะ เหตุการณ์ในครั้งนั้นสร้างความสูญเสียด้านชีวิตและทรัพย์สินนะคะ มีผู้เสียชีวิตอยู่ในรถทัวร์เนี่ย 5 ราย แล้วก็มีคนขับรถ 10 ล้ออีก 1 ราย ก็รวมทั้งสิ้นเป็น 6 รายด้วยกันนะคะ สภาพผู้โดยสารที่อยู่ในรถทัวร์คันดังกล่าวเนี่ย 4 ราย สภาพศพนั้นก็คือถูกแรงอัดกระแทกจนเสียชีวิตคาที่ ขณะเดียวกันนะคะ ยังมีผู้โดยสารที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ในครั้งนั้นเนี่ยสูงถึง 22 รายด้วยกัน และในจำนวนนี้นะคะ ได้รับบาดเจ็บสาหัสถึง 8 ราย จากการสอบสวนของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ ก็พบว่ารถทัวร์คันดังกล่าวได้มีการรับผู้โดยสารมาจากจังหวัดร้อยเอ็ด มุ่งหน้าสู่กรุงเทพมหานคร ขณะที่ถึงจุดเกิดเหตุนะคะ วิ่งมาด้วยความเร็วที่สูงนะคะ ประกอบกับตอนนั้นเนี่ยฝนตกแล้วก็ถนนลื่นพอดี แล้วก็รถเองก็เลยเกิดการเสียหลักส่ายไปส่ายมา ก่อนจะพุ่งข้ามเกาะกลางนะคะ ไปยังอีกฝั่งหนึ่ง จึงทำให้เกิดการประสานงาเกิดขึ้นระหว่างรถทัวร์กับรถบรรทุก10ล้อนะคะ ที่วิ่งมาอีกฝั่งหนึ่งของถนนพอดี ส่งผลให้ครั้งนั้นค่ะ คนขับรถของทั้งสองคันเนี่ยเสียชีวิตคาที่รวมถึงมีผู้โดยสารที่นั่งมากับรถทัวร์อีก4ราย ทำให้ได้รับบาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตรวมทั้งสิ้น6รายด้วยกัน จากการเกิดเหตุในครั้งนั้นค่ะ เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ ก็สันนิษฐานว่าสาเหตุนั้นน่าจะเกิดมาจากการที่คนขับรถทัวร์นั้นมีอาการหลับใน เนื่องจากตัวเขานะคะ ก็มีการวิ่งรอบควบรถเนี่ยเที่ยวไปเที่ยวกลับมาติดต่อกันหลายรอบแล้ว ก็เลยน่าจะเกิดความง่วงนอนแล้วก็หลับใน จนนำไปสู่การสูญเสียดังกล่าวนะคะ เหตุการณ์ในครั้งนั้นค่ะ แน่นอนว่าเรื่องนี้ผู้ขับเองเนี่ยก็เสียชีวิตในที่เกิดเหตุ มันมีหลายๆครั้งค่ะที่บางครั้งนะคะ คนขับเนี่ยไม่ได้เสียชีวิตแล้วก็หลบหนีไป เรามาตั้งคำถามกันว่าความปลอดภัยเนี่ยเราไปฝากชีวิตไว้กับคนขับ รถยนต์ สภาพพื้นถนน แต่หลักๆเลยก็คือ มันก็คือคนขับรถกับรถยนต์เนี่ยแหละเป็นปัจจัยสำคัญ บางครั้งรถเกิดเพลิงไหม้บ้าง บางครั้งคนขับหลับใน ซึ่งเป็นส่วนใหญ่ของอุบัติเหตุในครั้งนี้ แล้วมาตรการอะไรล่ะที่จะเป็นจุดที่ทำให้ทุกชีวิตที่โดยสารบนรถทัวร์ปลอดภัย อันนี้ก็ต้องมาตั้งคำถามกัน จากเหตุการณ์นั้นนะคะ แน่นอนว่ามันมีครอบครัวที่ได้รับความสูญเสีย อย่างเช่นครอบครัวของคุณชนทิชาชนะอุดมค่ะ แม้เรื่องเราจะผ่านไปหลายปีแล้วก็ตาม แต่เธอคนนี้คือหญิงผู้เคราะห์ร้ายจากเหตุการณ์ดังกล่าวนะคะ เธอเล่าให้ฟังว่าในคืนวันที่ 4 สิงหาคมปี 2559 เนี่ย เธอได้ซื้อตั๋วรถทัวร์จากอำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ด เพื่อมาทำธุระนะคะที่โคราชเพื่อจะเตรียมการงานแต่งงานของเธอที่กำลังจะเกิดขึ้นในปลายปีกับคู่หมั้น แต่มาถึงจุดเกิดเหตุค่ะ อยู่ๆมันก็เกิดการที่รถเสียหลัก ตัวเธอเองเนี่ยนั่งเบาะหน้าสุด พอรถเนี่ยมันเกิดการประทะกันเกิดขึ้น จึงทำให้กระจกด้านหน้ารถทัวร์นั้นแตก ร่างของเธอตัวเธอนั้นกระเด็นออกมานอกรถ ส่งผลให้เธอนั้นต้องนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะ เพราะว่าเธอคือหนึ่งในผู้ที่ได้รับบาดเจ็บสาหัส อาการของเธอก็มีตั้งแต่ซี่โครงหัก ไหปลาร้าหัก ขาหัก จนต้องผ่าตัดแล้วก็ดาม เหล็กอยู่แบบนั้นนะคะ รวมไปถึงมีการเจาะสายยางเพื่อถ่ายเลือดเอาของเสียออกจากร่างกาย และเธอเองก็ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจเป็นเวลาที่เธอเจ็บปวดแล้วก็ทรมานที่สุด หลังจากเกิดเหตุการณ์ไปหลายสัปดาห์ค่ะ บริษัทผู้ก่อเหตุนะคะ นั่นก็คือบริษัทประหยัดทัวร์ก็มีการติดต่อเข้ามาขอเจรจาไกล่เกลี่ย โดยเธอได้รับการเยียวยาเป็นเพียงแค่รถเข็น1คัน แล้วก็เงินจำนวนน้อยมาก จากนั้นก็ไม่มีการติดต่อกลับมาอีกเลย ที่มันแย่ไปกว่านั้นก็คือทางบริษัททัวร์เนี่ยนะคะ รถทัวร์เนี่ยก็บอกกับเธอว่าถ้าอยากได้เงินมากกว่านี้ก็ไปฟ้องร้องเอา เรียกได้ว่าประโยคนี้เนี่ยมันสร้างความลำบากแล้วก็ความเจ็บปวดให้กับเธอนะคะ เพราะว่าในขณะที่เธอรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล ผู้เป็นแม่ของเธอนะคะ ต้องเดินทางจากจังหวัดร้อยเอ็ดมาดูแลเธอที่โคราช ซึ่งเธอนั้นก็นอนแล้วก็รักษาตัวอยู่แรมเดือนเลยค่ะ นอกเหนือไปจากนั้นก็คือเธอมีธุรกิจครอบครัวเป็นร้านขายของเล็กๆ พอตัวเธอเองเนี่ยได้รับบาดเจ็บ ร้านของเธอก็ไม่มีคนดูแล ก็ต้องปิดแล้วก็ ไม่ได้มีเงินเข้ามาจุนเจือเลี้ยงดูครอบครัว ระหว่างการรักษาตัวอยู่นี้เองค่ะ แน่นอนว่ามันไม่มีใครมาดูแลเรา เราก็ต้องดูแลตัวเอง พ่อแม่เธอก็ทำการขายทรัพย์สินที่มีไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ หรือสิ่งของมีค่าต่างๆ เพื่อมารักษาชีวิตรักษาร่างกายของลูกของเธอไว้ เธอบอกว่าในระหว่างที่นอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเนี่ย ช่วงแรกนะคะ ไม่มีใครติดต่อมาที่เธอเลย ไม่ได้รับการช่วยเหลือจากหน่วยงานหรือบริษัทรถทัวร์คันดังกล่าว ทุกอย่างที่เธอตั้งหวังไว้ก็คือพังทลายลงไปหมด เธอบอกว่าอีกไม่กี่เดือน เธอกำลังจะเตรียมตัวเป็นเจ้าสาวเข้าพิธีแต่งงาน ยิ่งไปกว่านั้นกิจการของครอบครัวซึ่งเป็น ร้านอาหารเล็กๆเนี่ยก็ต้องหยุดชะงักไปด้วย เพราะว่าตัวเธอเองไม่สามารถไปดูแลร้านได้ ทำให้ขาดรายได้ พนักงานในร้านเองนะคะก็ต้องได้รับผลกระทบเช่นกัน เพราะว่าร้านถูกปิดตัวลง ก็มีการเลิกจ้าง ในระหว่างนั้นเองนะคะ ครอบครัวของเธอก็ต้องทนทุกข์ทรมานอะไรที่มีขายได้มีค่าก็นำไปขายซะหมดนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะ ถึงแม้ว่ารัฐบาลนะคะจะออกกฎหมายมาว่าพนักงานขับรถโดยสารต้องขับรถได้ไม่เกินระยะเวลา 4 ชั่วโมง แต่รถทัวร์สายนี้ยังคงมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นอยู่ให้เห็นต่อเนื่องค่ะ เนื่องมาจากว่าอย่างที่บอกนะคะว่าคนขับเนี่ยควบการขับรถมาหลายเที่ยวแล้วจนเกิดอาการหลับใน จนเราต้องกลับมาตั้งคำถามนะคะว่าการบังคับใช้กฎหมายที่เข้มงวดนั้นเนี่ยเราบังคับใช้กฎหมายได้มากขนาดไหน มีการตรวจสอบต่อเนื่องหรือไม่ ทำไมยังมีเหตุการณ์แบบนี้อยู่ กลับมาทางด้านส่วนชีวิตของคุณชนทิชาค่ะ ปัจจุบันนะคะ เธอก็ได้กลับมาปรับปรุงกิจการเล็กๆของครอบครัว หลังจากที่ปิดให้บริการไปเป็นเวลาที่นานเลยนะคะ ซึ่งเธอก็มีบริการห้องพักรายวัน รายเดือน ร้านอาหาร รวมไปถึงมีร้านคาแคร์ด้วยนะคะ ตั้งอยู่ที่อำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ด ถ้าหากใครผ่านไปผ่านมาแถวนั้นนะคะ ก็แวะไปอุดหนุนกิจการของคุณชนทิชากันได้นะคะ สำหรับวันนี้ค่ะ หมดเวลาของรายการ 10 นาทีคดีดังแล้ว อย่างไรก็ตามกลับมาพบเจอกันใน episode หน้านะคะ ทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์ ในวันจันทร์ถึงวันพฤหัสนะคะ เราพบเจอกันในรูปแบบของเสียง แล้วก็วันศุกร์เราจะมาพบเจอกันในรูปแบบภาพและเสียงเช่นนี้ อย่างไรก็ตามค่ะ ก่อนจะจากกันไปนะคะ ก็ฝาก channel สักนิดหนึ่ง หากใครผ่านไปผ่านมาแล้วนะคะ รับฟังแล้วชื่นชอบ ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดสาระดีๆแบบนี้ รวมไปถึงพิมพ์คอมเมนต์นะคะ ติชมรายการของเรากันได้นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานผู้ผลิต วันนี้ฝนวราศินีสิงห์สุวรรณนะคะ ต้องลาทุกท่านไว้แต่เพียงเท่านี้ กลับมาพบเจอกันได้ใหม่ใน episode หน้านะคะ สวัสดีค่ะ